ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือนักไม่บวช พระพุทธเจ้าถึงให้เรารู้จักความคิดรู้จักอารมณ์ ดังที่พระพุทธองค์อุทานออกมาว่าเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำบ้านทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป คนเราจึงต้องมารู้จักตัวเองในปัจจุบัน ว่าปัจจุบันเราคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ถ้าเราไม่แก้เรื่องจิตเรื่องใจนะ เราต้องสังฆาทิเศษจะไปเข้าปริวาสเพื่อออกจากอาบัติสังฆาทิเศษ กี่ครั้งกี่ครั้งมันก็แก้ไม่ได้ เพราะกายมันไม่รู้เรื่อง กายมันร้องไห้นะ ใจมันถึงร้อง กายมันไปนู่นไปนี่เนี่ยมันอยู่ที่ใจเพราะว่าใจเป็นตัวสั่ง ใจเป็นตัวนำใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จมาจากใจ พอใจมันคิดนะ มันเลยสั่งให้มือสั่งให้การกระทำมันทำ มันไม่ได้อยู่ที่กายนะมันอยู่ที่จิตนี่แหละ อย่างเราเป็นโรคประสาทมันก็เป็นเรื่องของใจ ที่เราไปปรุงไปแต่ง คนเราแม้แต่นอนฝันนะ เราตื่นขึ้นมาพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้เรายินดีนะ ถ้าเรายินดีอย่างน้อยก็เป็นอาบัติ ทุกกฎเป็นอาบัติทุนรัดใจ อย่างนี้มันไม่ได้เพราะมันเป็นอันตราย เราต้องรู้จักนะอันนี้คือศาสนาที่เราต้องประพฤติต้องปฏิบัติ ถ้าใจเรามันไม่ดีมาบวชอย่างนี้มันก็ไม่ได้บวชมันเป็นเพียงแค่บทละคร มาแสดงละคร แสดงตามบทเฉยๆพระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้นอนในที่นิ่มที่นวลนะให้นอนในที่ปกติธรรมดาสำหรับพระธรรมดาไม่เหมือนพระอรหันต์นะพระอรหันต์ท่านจะไปอยู่ที่ไหนจิตใจท่านก็ไม่ปรุงไม่แต่ง ไม่ตัดไม่เติม ไม่สานต่อนะจิตใจของท่านเป็นปกติ ใจของท่านเป็นศีลเป็นสมาธิ เป็นปัญญาคือความตั้งมั่นในพระธรรมวินัย ใจของเรา มันไม่มีแก่ไม่มีหนุ่มนะ บางทีแก่ๆก็ยังไปชอบสาวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ก็เป็นเหมือนกัน มันทำท่าทำทางไปอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าใจยังไม่เป็นพระอรหันต์มันเป็นปัญหาทุกคน เราจะเป็นวัดบ้านวัดป่า จะเป็นประชาชนก็ต้องแก้ไขตัวเอง เพราะใจของเรานี้มันสำคัญที่ทุกคนต้องมาแก้ เราทุกคน มันเสพโดยการมีเพศสัมพันธ์ทางจิตใจโดยไม่รู้ตัว คำว่ากามคุณ มันเลยทำให้หลงไปทั้งหมด ไม่ได้หมายถึงการมีเพศสัมพันธ์ทางกายแต่มีเพศสัมพันธ์ทางจิตใจ เพราะไปชอบไปหลงไปยึดไปติด บางคนก็มีเพศสัมพันธ์ทางวาจา รวมถึงอาหารการกินบริโภคที่อยู่ที่อาศัย เราไปหลงไหลทางวัตถุมาก กามคุณมันก็ไม่เป็นกามคุณ มันก็จะเป็นกามโทษ เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เราต้องเข้าใจพระธรรมพระวินัย คำสั่งสอนให้แจ่มแจ้งชัดเจน เพราะว่าสิกขาบทเหล่านี้เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ เป็นครุกาบัติ เป็นอาบัติหนัก ที่เราต้องมาเข้าใจให้ชัดเจน เพื่อที่จะได้สมาทานรักษาประพฤติปฏิบัติด้วยความตั้งใจ เพื่อให้การประพฤติพรหมจรรย์นี้เดินหน้าต่อไปได้โดยไม่มีอุปสรรค